สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ยิงแมปซ่อนหงซ่อนหานะครับผมโอ้โหมาไม่ได้พูดทำเพลงมาดูกันครับผม มาวันนี้จะได้เจอเลยครับผม เฮ้ยผมได้เจอนี่ครับผมแมปนี้นะครับผมและผมก็ มีเพื่อนมา เล่นด้วยนะครับผม ครับผมโอ้โห เดี๋ยวเป็นครับคันหลังครับผมเอาหลัง มาเฮ้ยคนนี้เป็นฆาตกรครับผม มา ผมจะรีวิวตัวผมนะครับเอ้ยเดี๋ยว นี่ครับผม แล้วนี่คือคุณซีนะครับผม นี่ครับผมคุณซีนะครับผม นี่คุณซีนะครับผม ที่โดดดึงๆนี่นะครับผมที่เป็นปีกดำครับผม นี่ซีออกตัวนำไปก่อนเลยครับผม ต้องตามคุณซีไปนะครับผมผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคเทคโนโลยีครับผม มาครับผม คุณซีไปไหนครับคุณซีพาผมมาเข้าในหมวกเปล่า ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเอ้าผมตกชิบหายแล้ว ผมตก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนี่ก็มาคืนนี้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เชื่อนี่ครับนี่เรียกว่าซ่อนในดงสมุนไพรไอ้สมุนไพร ใช่แล้ว บอกแล้วครับผมเล่นขี้ไก่ขี้กามาม่าอาราเล่มาครับผม โอ้โห โคตรขี้ไก่อะ ผมเล่นขี้ไก่มากครับผมโอ้โห ขออภัยที่ผมเล่นขี้ไก่ขี้กานะครับผม ขอโทษจริงๆครับผมเล่นขี้ไก่เกินไปครับผมโอ้โห ต้องมาซ่อนในดง กันชง ใบชงใบชา เฮ้ยใคร เฮ้ย ฆาตกรมันขึ้นมา เขามาขึ้นมา ไป วิ่งเอ้า แตกตัวหน้าตัวตา พี่พุตา ฉันจะตายแล้ว ซ่อนในกีฬาไม้ไผ่ ซ่อนในกีตาร์ โอ้โห จริงๆครับ โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเงี้ย แล้ว โอ้โห ขี้ไก่เกินไปครับผมขี้ไก่ จะไปออกเอ็มมองทำไมวะ ได้อยู่นะครับผม โอ้โหไม่ได้รีวิวตัวคุณซีนะครับผม โอ้โห โอ้โหโคตรขี้ไก่อะ ทำไมได้เล่นได้โคตรขี้ไก่อะขี้ไก่เกิน เอาไปเสียงรบกวนนะครับผม เพื่อน ซ่อนในตีกล่ะ เฮ้ยปีนกีตาร์ได้เหรอ ปีนกีตาร์ได้ก็ไม่บอก ปีนกีตาร์ได้ก็ไม่บอกครับ วัยรุ่น ไปแล้ว ไปครับปึ๊บปึ๊บเข้าได้ไงโอ้โหโอ้โหมันตึงจริงครับผม ปึ๊บปั๊บ โอ้โห ยังไงครับเนี่ยโอ้โหอีก50 วิครับ มาดูกัน ชิวๆแล้วครับจังหวะนี้4 3 2 1แล้ว ชนะครับผมโอ้โห ตึงครับผม มา ด่านต่อไป มาครับได้ด่านนี้ครับผม มาไป ใครจะได้กันนะ ผู้หญิงคนนี้เขาได้นะครับ ไปกันเลยครับผม มา ครับมาครับผมโอ้โห เมื่อกี้ตกบ้านครับผมเมื่อกี้ตกครับผม เมื่อกี้ขี้ไก่เกิน ว่าทางนี้ครับผมตามมาครับบอสตามมาครับผม ทางนี้ครับผม นี่ ซ่อนโคตรเนียน เนียนจริงครับผม เนียนจริงเลยจริงครับผมโอ้โห ซ่อนโคตรเนียน เนียนจริงเนียนจริง นี่ครับ เฮ้ยมา เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันต้อง ไป เฮ้ยผมรอดได้ไง เฮ้ยผมรอดได้ เชี่ย คุณซี ครับคุณซีเลือกที่จะ ปีนตรงนี้ครับผมรอผมด้วยครับ ทางนี้อะไรของมัน รอผมด้วยครับไอ้เหี้ย รอผมด้วยปีนไม่ได้ดีกว่า ดอกแดงกันนะจ๊ะ แป๊บนึงนะครับรอผมด้วยไปไหนนะครับเอ้าผมตายเอ้า เดี๋ยวมันเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับผมก็นึกว่าจะเป็นพ่วงนะครับผม โอ้โหผมไม่เห็นลำแสงลำตัว โอ้โหลำแสงลำตัวเลยนะครับผมงั้นตัดไปตอนเริ่มเกมใหม่เลยครับผม เราได้ด่านนี้นะครับผมเราเริ่มเกมใหม่แล้วครับผมเราได้ด่านนี้นะครับผม มาดูกันว่าใครจะได้นะครับผม คนนี้เขาได้นะครับผมเขาได้เป็นฆาตกรต่อเนื่องครับผม อันนี้น่าจะตาสุดท้ายนะครับผม มาแล้วครับผม โอ้โทรศัพท์ผมขี้ไก่ยังวะ มาครับผม เฮ้ยอย่ามาผลักกันดิ อย่ามาพงอย่ามาผลัก ไปครับผม นี่ครับผม คุณซีพาผมไปไหนครับผมโอ้โห ขี้ไก่เกินไม่ได้เล่น Roblox มานานนะครับผม เฮ้ยอย่าแหลกดิ อ๋อคืออะไรครับคุณซี คุณซีตามผมมา นี่โดดมา นี่ครับ คุณซีคุณซีคุณซี เฮ้ยได้ยินไหมครับเนี่ย อ๋อใช่ไปโดดดึงดังครับผม โดดดึงดังตามคุณซีไปนะครับผม โดดดึงดังมาอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็มาซ่อนตรงนี้ผมละมาซ่อนตรงนี้ดีกว่านะครับผมใต้ถุนอาคารเรียนครับผม เอ้าอะไรเขาออกนะครับผมงั้นต่อกันอีกสักตาหน่อยนะครับผมโอ้โห อันนี้ผมขอไม่ต่อกันอีกสักตานะครับผมผมพูดเล่นครับผม ผมขี้เกียจเล่นแล้วนะครับผม แต่ก็นะมาอีกสักตาสักหน่อยนะครับผมมา ใครจะได้เป็นวะ มา โอ้โหผมได้เป็นโอ้โหโอ้โหแบบนี้บอกแล้วโอ้โหถ้าผมเลิกเล่นเนี่ยแบบไม่ได้เป็นไง มันต้องมาแล้วแหละของจริงมันต้องมา แต่พี่โดนขังแป๊บนะน้องเดี๋ยวพี่กำลังออกไป เดี๋ยวน้องโดนเชือดโดนเชือด เดี๋ยวผมจะไปจัดการคุณซีกันนะครับผมโอ้โห คิดดีจริงเราได้ที่เราเล่นต่อนะครับผม รีบๆไปซ่อนนะครับผมโอ้โห นะครับ มานะครับผม ก็ได้แล้วนะครับผมก็จะฆ่าให้เลี่ยงนะครับผม เปิดมาด้วยฆ่าให้เลี่ยงเลยครับผม มาครับเจอแล้วอีกหนึ่งคน เจอแล้วหนึ่งคนเคี่ยนเลยแล้วกันเคี่ยน ตาย เจอแล้วอีกหนึ่งคน ด้วยสายตาตาทิพย์เอาไม่ใช่ น่าเจออะไรอีกหนึ่งคนมา ปึ๊บน้องเอ้ยมันอยู่ไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนวะ เอ็มเล่น10 ตานะ10 นาทีนะครับ แต่ที่จริงน่ะมัน โอ้15 นาทีครับผม ที่15 16 20 นาที คลิปน่ะ ตัด เฮ้ยเจอคนอะหัวโล้นนะครับผมหัวโล้นโซนตันครับผม หัวโล้นโซนตันเฮ้ยหัวโล้นโซนตันตายอีกหนึ่งครับผมโอ้โหแล้วมันขึ้นยังไงเนี่ยเฮ้ย ไปครับผม ไปครับผมนี่น้องฆ่าอีกครับน้อง เสร็จไปอีกหนึ่งเสร็จไปอีกหนึ่งเสร็จไปอีกหนึ่งครับวัยรุ่น เสร็จไปอีกหนึ่ง อีกหนึ่งแล้วไงต่อเอ้ย อีกหนึ่งแล้วไงต่อขออภัยในคำหยาบนะครับ นั่นไงตอนแรกว่าจะฆ่าคุณซีคนแรกนะครับผมขอไม่ฆ่านะครับผมก็ต้องฆ่าศัตรูที่ใกล้ตัวมากกว่านะครับ ไปแล้ว ฆ่าคุณซีก็จบคลิปเลยนะครับผม มาแล้วครับว่าผมฆ่าคุณซีได้หรือเปล่าฆ่าคุณซีได้หรือเปล่า เฮ้ยคุณซีให้ผมจ้าฆ่านะงั้นไม่เอา ผมจะไม่รีวิวคุณนะ คุณซีให้ผมฆ่าดิ ฆ่าคุณซี วิ่งแบบพี่ตุนวิ่งแบบพี่ตุนฆ่าเถอะฆ่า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 มึงฆ่าดิเฮีย ตัวนี้มึงมาฆ่านะ มันมากดฆ่าไหมครับ นี่แน่ฆ่าไปจบคลิปนะครับผม